ดิฉันนางพ้องเกิดสมเป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์ บ้านเกาะใน หมู่ที่ 6
กิจการ
จากการดำเนินงานรับฝากเงิน ออมทรัพย์ แล้วก็ปล่อยเงินกู้ แล้วก็ รับเงินฝาก มีเงินปันผลให้กับสมาชิก
กลุ่มดำเนินงานมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2524 ช่วงแรก ก็มีสมาชิกน้อย แล้วก็ปล่อยเงินได้น้อย เราประสบปัญหากระท่อนกระแท่นมาตลอด อันนี้แต่ก็ยังสามารถดำเนินการมาได้ จนปัจจุบันมีสมาชิกเพิ่มขึ้น ได้รับเงินฝากเพิ่มขึ้น เงินฝากนะ ธันวา65เนี่ยมีเกือบ5 ล้าน ระดับเงินกู้ก็ปล่อยใกล้เคียงกัน เราก็มีสวัสดิการให้กับสมาชิกของเรานะเวลา แต่สวัสดิการของเราเนี่ยมันจะยังไม่มาก เพราะว่าเรามีธุรกิจแค่ รับฝากเงิน กับจ่ายเงินกู้ เราไม่ได้มีธุรกิจอื่น ก่อนหน้านั้นเราเคยมีสมัยก่อนๆมีพวก ทำจักสานอะไรพวกนี้แล้วก็คนโบราณโบราณคนเก่าแก่ก็เสียชีวิตไปก็ไม่มีคนใหม่ที่จะมาแทนตรงนี้ ภาพ
ก็มีมาตรการ
ว่ากลุ่มตั้งอนาคตไว้ข้างหน้ายังไง จริงๆกลุ่มอ่ะมันต้องโตขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เรื่องบุคลากรเนี่ยสำคัญมาก ปัจจุบันนี้บุคลากรแต่ละคนแม้กระทั่งประธานนี่80ขึ้นแล้ว พวกนี้ก็60ขึ้นทั้งหมด เพราะนั้นเราคงต้องฝึก เด็กรุ่นใหม่ขึ้นมา แต่ตอนนี้มีปัญหาที่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาทำงานเนี่ยเขาไม่มีเวลาให้กับเราเลย เราเคยคุยกันแล้ว แต่มันก็ต้องพยายามแหละตอนนี้ ทางด้านเงินเนี่ยมันสำคัญมากไง ทั้งเงินรับฝากทั้งเงินกู้เนี่ย มันสำคัญตรงนี้มาก คนที่จะมายืนตรงนี้มันต้องสุจริตด้วย มีใจให้กับกลุ่ม มีเวลาให้กับกลุ่ม เพราะว่าเราไม่ได้มีเงินเดือนให้เขา จะมีให้ก็เฉพาะวันเดียวคือวันประชุมกลุ่ม ทุกคนน่ะ ถ้าคณะกรรมการมาช่วยงานเรามีให้ ถ้าอยากได้รับ อะไรอยากได้รับการสนับสนุนจากพช.ก็คือลักษณะที่ว่า องค์ความรู้ที่แบบพาสมาชิกของกลุ่มนะออกไปดูงานตามกลุ่มออมทรัพย์ที่เขา ได้รับ โล่หรือว่าที่ดีอ่ะนะเราก็จะมองในกลุ่มที่เขาดีกว่าเราเราอยากไปดูตรงนั้นให้สมาชิกเราได้เข้าใจว่า ระเบียบหรือเงื่อนไขอะไรต่างๆของกลุ่ม ที่เขาได้มาน่ะเขาทำกันยังไง นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากให้พช.เนี่ยทำป้ายของกลุ่ม ป้ายใหญ่ๆหน่อยนะคะมาติดไว้ที่บ้านประธานนะคะ
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ชวนคุยชวนคิดชวนพัฒนา เป็นทุนชุมชนที่คนปรารถนาเป็นที่ปรึกษา ยาใจยามจน เริ่มจากน้อยรวมเป็นร้อยเป็นพัน เริ่มจากฉันที่แบ่งปันให้เธอ ทุกข์หรือสุขเข้าใจเสมอ เพราะเป็นเธอ ที่เราไว้วางใจ เหนื่อยและล้าใจไม่หยุดยั้งรวมก่อตั้งพลังความคิด กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตพัฒนาชีวิตสร้างเศรษฐกิจชุมชน ซื่อสัตย์เสียสละและเห็นใจ รับผิดชอบได้เพราะไว้วางใจคนดี คุณธรรม5ประการนี้พัฒนาชีวิตพัฒนาชุมชน
กรณีที่จะกู้เกินเงินฝากเนี่ย เราจะมีมติจากคณะกรรมการเราจะดูไงว่าสภาพคล่องเขาเป็นไง ก่อนหน้านี้สภาพคล่องของพี่เปิ้ลนี่โอเคไม่มีปัญหา ตอนหลังเนี่ยมาเจอปัญหา ขาดสภาพคล่อง แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ส่งเงินฝากรายเดือนแล้ว พี่เปิ้ลกับหลานเนี่ยก็มีความประสงค์ว่าจะลาออก ทีนี้ลาออกเราคำนวณแล้ว เขาจะต้องมาจ่ายให้กับกลุ่มเนี่ย20,000 กว่าณปัจจุบันณ31 ธันวานะถ้าณปัจจุบันนี้มันก็จะมีเพิ่มอีก ทีนี้20,000 กว่าเนี่ยเขาก็มาขอความเห็นใจจากทางกลุ่ม สองคนรวมกันเขาได้ 2,996 บาท ทอนมา4 บาท สองคนก็ได้
เหนื่อยและล้าใจไม่หยุดยั้งรวมก่อตั้ง พลังความคิด กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตพัฒนาชีวิตสร้างเศรษฐกิจชุมชน ซื่อสัตย์เสียสละและเห็นใจ รับผิดชอบได้เพราะไว้วางใจคนดี คุณธรรมห้าประการนี้ พัฒนาชีวิตพัฒนาชุมชน คุณธรรมห้าประการนี้ พัฒนาชีวิตพัฒนาชุมชน